สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องSRINÙMนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม PES2021 กันอีกเช่นเคย ผมจะมารีวิวนักเตะที่มีชื่อว่าคีเลียน K.MBAPPÉ นะครับ เป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสเป็นดาวรุ่งนะครับ เขาเนี่ยอยู่ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 178 อายุ 22 ปีนะครับ เป็นนักเตะที่ได้แชมป์โลกมาแล้วกับทีมชาติฝรั่งเศส สุดยอดครับ wonderkid แห่งวงการฟุตบอลของแท้ เขาเนี่ยถนัดเท้าขวานะครับ Player Cost อยู่ที่ 56 นะครับ เลเวลอยู่ที่ 33 เมื่ออัพตันเนี่ยเวอร์ชันนี้นะครับ เขาจะตันอยู่ที่ 99 นะครับ ไม่ถึง 100 นะ ตำแหน่งที่ถนัดนะครับจะเป็นกองหน้าแล้วก็ปีกทั้งสองข้างนะครับ Attacking Style จะเป็นการต่อบอลนะครับ Build Up เนี่ยจะเป็นการส่งสั้นนะครับ เขาถนัดการส่งสั้นแล้วก็ต่อบอลนะครับ มาดูค่าพลังครับ ค่าพลังเกมบุกหรือว่าการหาช่องนะครับ อยู่ที่ 94 นะครับ Ball Control Dribbling นะครับ อยู่ที่ 99 Tight Possession 96 ส่งสั้น 84 ส่งยาวส่งไกล 80 Finishing นะครับ อยู่ที่ 93 แค่นั้นเอง เขาน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไร เป็นเวอร์ชั่นที่แบบยังไม่ถึง100นะครับ ยังตันไม่ถึง100นะ ค่าพลังการโหม่งอยู่ที่ 83 นะครับ ลูกตั้งเตะอยู่ที่ 80 การปั่นอยู่ที่ 85 สปีดแล้วก็สปีดต้นอยู่ที่ 99 เลยนะ ตันเต็ม max เลย เร็วจีเลย Kicking Power อยู่ที่ 87 ค่ากระโดดอยู่ที่ 92 ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 85 balance 97 ความอึด 91 ความสามารถในการใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ อยู่ที่ 3 กับ 3 ก็คือถือว่าดีเลย ใช้ได้ทั้ง 2 เท้านะครับ ฟอร์มอยู่ที่ 7 ความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับ อยู่ที่ 2 ก็คือปานกลาง สกิลนะครับ Scissor Feint นะครับ Double Touch Cross Over Turn Scott Move Chip Shot Control Rising Shot Acrobatic Finishing First Time Shot Rabona Gamesmanship นะครับ Playing Style นะครับเป็น Goal Poacher เป็นนักล่าตาข่ายนะ เขาเนี่ยจะชอบวิ่งหาช่องวิ่งไปในที่ว่างวิ่งหนีตัวประกบกองหลังนะครับ เพื่อนำบอลเนี่ยไปสู่ตาข่ายเข้าไปสู่ตาข่าย หรือเรียกง่ายๆกันว่ายิงประตูนั่นแหละครับ <laughs> เขาเนี่ยจะวิ่งหนีกองหลังหาช่องยิงประตูนะครับจะพูดให้ยากทำไมนะ อันนี้คือโปรไฟล์ของเขานะครับ ของนักเตะดาวรุ่งที่มีชื่อว่าคีเลียน K.MBAPPÉ นะ เราไปดูกันในไฮไลท์กันนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะเก่งแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับ
มาดูไฮไลท์แบบยาวๆนะครับ ก็เราจะขอ พูดถึงสรรพคุณของ Mbappe ก่อนนะครับ Mbappe เนี่ยเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวแล้วก็มีความเร็วสูงนะครับ เขาเนี่ยจะชอบพลิก พลิกพลิกพลิกมีลูกแบบตุกติกเยอะแยะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะที่มีความพลิ้วนะ แบบเนี่ยครับดูจังหวะนี้ครับ พลิกมาแล้วก็โดนชนหนึ่งจังหวะ แล้วก็ยิงเข้าไปได้ครับ ยังไม่ล้มนะ ดูลูกนี้ก็พลิกแล้วก็ยิงครับ นี่ฮะ ส่งมาแล้วก็ส่งมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้หักด้วยขวานะครับ ซัดเข้าไปเลย สเตอร์ลิงครับวิ่งกระฉูดมา ส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ซัดด้วยซ้ายนะครับ ด้วยซ้ายก็ยิงได้นะ ข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ดูครับ สเตอร์ลิงพลิ้วมาส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงด้วยซ้ายเข้าไป อันนี้เอ็มบัปเป้ speed มาแล้วก็ยิง ยิงติดนิดนึงครับ แต่ว่าก็กระเด้งเข้าไปได้อยู่นะ ดูครับ ไปแล้วไปแล้ว แล้วก็นี่ติด speed ปิชแล้วก็ยิง นี่ครับมีความเร็วมากนะ เราจะได้เห็นหลาย ๆ จังหวะเลยกับการกระชากมาแล้วครับ ดูครับ หลุดมาแล้วครับ ซัดนิ่ม ๆ ครับ ลูกนี้ นี่ครับทำชิ่งมา แทงมาให้ Mbappe ครับ Mbappe วิ่งมาแล้วก็ ยิงนิ่ม ๆ ครับ ดูจังหวะนี้ครับ เล่นกับสเตอร์ลิงครับ สเตอร์ลิงส่งมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงด้วยซ้ายครับเข้าไปได้แล้ว เข้าไปนะครับ ยิงด้วยซ้ายก็ได้นะ ครับ ส่งให้เอ็มบัปเป้ ซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ ยิงเข้ามุมพอดีเลย นี่ครับดู เขาจะชอบวิ่งหาพื้นที่ว่างนะครับ เป็นสไตล์ goal poacher จะวิ่งหนีตัวประกบนะครับ วิ่งมาโดนเบียด นิดนึง แต่ก็อาศัยความเร็วอาศัยความคล่องวิ่งมาวิ่งหนีมาได้นะ อันนี้ก็ยิงครับติด เดอะบอยแทงมาแทงสวยมากครับเดอะบอยแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไป แต่ว่าไม่เข้านะ <laughs> อันนี้แอสซิสต์ให้ไคฮาแวร์ตนะครับ ฮาแวร์ตปั่นครับ ถ้าจะถามว่า Mbappe เนี่ยคมมากไหม ผมขอตอบว่า ไม่ได้คมมากนะครับ ไม่ได้คมมากถึงระดับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แฮร์รี่เคนกุนอากูเอโรอะไรพวกนี้นะครับ แต่เขาเนี่ยจะเป็นนักเตะที่มีความเร็วความคล่องตัว แล้วก็การเลี้ยงบอลดีนะครับ การไปกับบอลดี เขาเนี่ยจะยิงนอกเขตโทษไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ แต่ว่าในเขตโทษนี่หวังผลได้มากเลยนะครับ
คือเป็นนักเตะที่แบบเร็วมากเวลาแทงเนี่ยเขาจะมักหาช่องแล้วก็วิ่งหลุดตัวประกบไปเลยแล้วก็วิ่งหนีกองหลังไปเลยครับ แปลว่าอ่ะผมก็ very good เลยนะ
ข้อเสียของ Mbappe นะครับแน่นอนครับ Mbappe เป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับเขาสูงเพียงไม่ถึง180นะครับดังนั้น เขาตัวบางครับ ข้อเสียของเขาคือเขาตัวบางเขาโดนชน ล้มง่ายครับโดนกองหลังชนเนี่ยล้มง่ายส่วนมากจะไม่ได้ฟาวล์ด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาโดนชนแล้วล้มเนี่ยไม่ค่อยได้ฟาวล์นะ แล้วก็ลูกโหม่งกลางอากาศเนี่ยเขาทำได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาตัวไม่สูงนะเขา มักจะโหม่งไม่ค่อยโดนบอลครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความพลิ้วความเร็วความคล่องตัวการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับ สำหรับการรีวิว Mbappe ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม